โอเคครับสวัสดีครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบ่ง
วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะเป็นการพากย์ระหว่างคู่ลิดกะนุยปะทะอ้ายก็หล่อ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบ่ง
วีสองนะครับ ครับ
ครับ เข้าสู่หน้า เขาเรียกอะไรนะ
ดาบตัวครับ
หน้าดับตัวนะครับ ไอ้ก็หล่อครับ แบนเป็นโบไปก่อนนะครับแล้วก็ลิกกนุยก็แบนแวนไปนะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบ่ง
ดูสิครับว่าวันนี้ทีมลิดกะนุยจะยังสามารถคงฟอร์มเดิมได้หรือเปล่าครับ
คู่นี้นี่เจอกันมาหลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ลงตัวสักทีฮะ แมตช์นี้จะเป็นการชำระความแค้นของทั้งคู่นะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบ่ง
เรียกเป็นว่าเป็นคู่ที่สูสีกันมากนะครับในตอนนี้
เป็นคู่ที่เฝ้ารอมานานมากแล้วครับ ทั้งแอดมินแล้วก็นักแข่งเองก็รอมานานมากเลยครับ กว่าจะได้เจอกันสักทีนะครับไอก็รอตัวที่สองเป็นมาจ้านะครับ แบนไป
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
เอาครับก็เป็นฝั่งของลิดกะนุยครับ แบนเป็นยุ้ยไปครับ ใช่ไหมงงนี่
ใช่ครับ เป็นยุยครับ
ครับเป็น first pick ครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
เลือกมา ไอ้ก็รอครับเลือกเป็นไฮยาเตะมาครับ เป็น first pick ครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ไฮยาเตะเอาไว้เล่นแบบไขระยะได้นะครับ
เป็นตัว safe safe นะครับ ก็เล่นทั้งระยะไกล ระยะใกล้แล้วก็ยังเป็นตัวที่สามารถ burst damage ได้นะครับ
ใช่ครับ ด้วย ulti ของเขาครับ คุณไอบิดลิกานุยครับ จะพลิกเป็น mage ตัวอะไรเอ่ยนาตาย่าเหรอครับ นาตาย่าสจวต
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
อืม
นี่ต้องบอกว่าสจวตนี้เป็นตัวแก้เกมของไฮยาเตะเลยนะครับ ไม่มีคำว่ากลัวนะครับ เป็นตัวชนะทางกันนะครับ
แค่แค่ดาร์ฟฮีโร่ก็เดือดแล้วครับคู่นี้
เหมือนวันนี้ครับทางลิกานุยจะมีความพร้อมมากนะครับ เพราะว่าเหมือนเมื่อวานนี้ได้รับชัยชนะมาครับ เจอกับทีม
ชนะเหรอ
เมื่อวานเจอทีมไหนมานะ
เจอทีมเราไง
อ๋อ เมื่อวานโดนทีมตื่นตัวไว้นะครับ ตบไป เอ่อ วันนี้ต้องดูครับว่าเขาจะสามารถเก็บหนึ่งแต้มมาได้หรือไม่ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้อมูลอาจจะ ตก นิดนึงนะครับ
ภาคเองก็เริ่มจะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ง่วงแล้วเหมือนกันครับ
ตอนนี้ ภาคในเวลาตีห้าครับ ก็จะง่วงๆนิดนึงครับ
สำหรับเอ่อแมตช์นี้เป็น ของรอบอาทิตย์ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นของอาทิตย์ที่สามหรือเปล่าครับ
สาม อ๋อ
สองหรือสามครับ
น่าจะน่าจะสองนะครับ
โอเคครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ทางลิดกะนูยนี้ยังก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถขึ้นมาในท็อปสามนะครับ ยังเก็บแต้มได้อยู่ครับ
ก็สำหรับทุกทีมที่แข่งไปแล้วหรือยังไม่ได้แข่งครับก็
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
สู้ๆนะครับ ชัยชนะรออยู่ครับ อย่าเพิ่งท้อครับ ก็มาสู่หน้าดาร์ฟฮีโร่ต่อไปครับก็แบนเป็น
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
เลสเตอร์นะครับลิกานุย เพราะว่าเขาหยิบมูลาดมาครับกลัวโดนจับนะครับ ไอ้กะหลอก็แบนปลาดุกนะครับวิโล แล้วดาร์ฟมาเป็นอันเลนนะครับ ออฟเลนสุดแข็งแกร่งเลยนะครับตัวนี้
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
โอ้ยเขาแบนเป็นโตโร่ไปครับ โตโร่นี้ต้องบอกว่าเขาปรับ มาใหม่ครับ เป็นการ buff เป็นบาน buff ulti นะครับ ที่สามารถเลือกทิศทางในการ ulti ลงได้ครับ ก็จะน่ากลัวนิดนึงนะครับ
ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับการ อัพ skill ulti มา จากเมื่อก่อนเราต้องเล่นกับ flicker เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับสามารถ ulti แล้วก็กระทุ้งลง ตรงตัวฮีโร่ที่เขาหลบไปได้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
อะไร
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
แบนอะไรครับ ฝั่งไอ้ก็หล่อแบนเป็นอะไรครับตัวที่สี่
อลัมนะครับ
น่าจะไปดูที่ เห็นอนันต์พิจิตรเล่นเป็น เม็ดฟ้ามาหรือเปล่าครับ ระดับภาคเลยนะครับ ก็เลยกลัวครับ
อืม
แต่ต้องแบนไว้ก่อน
เพราะว่าฝั่งลิกานูยังไม่เปิดโลมนะครับกลัวน่าจะกลัว
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
อันอันหยิบมาเล่นนะครับ ก็มาดูกันว่า
โอ้ย
โลมจะเป็นตัวอะไรเอ่ย
แพนด้าครับ จะเลือกคิกซี่หรือเปล่าครับ ฝั่งไอ้ก็หล่อ
ซีก็น่าสนใจนะครับในเกมนี้ เอาไว้ยก ยกดักมูลาดได้เลยนะครับ แล้วก็ทำ damage
คิกซี่ต้องบอกว่าเขามี skill ulti นะครับ ที่สามารถจ่าย damage เป็นมุมกว้างได้นะครับ
ใช่แล้วครับ ฝั่งไอ้ก็หล่อเป็น คิกสิทธิ์นะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
ไอ้กบหรือนั่นหรือกิ้งก่านั่นเองนะครับ
อืมเป็นคอมโบของเขาหรือเปล่าครับเนี่ย
เกมแก๊งของเขาก็จะค่อนข้างโดดเด่นนะครับ แต่ก็มาดูกันว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหน อ้าวไม่เหรอ อ๋อเขาสลับ
การสลับตำแหน่งครับ โอ้อ่านวิติจับแก๊กมาครับอืมเป็นตัวที่สร้างความเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับตัวนี้แก๊กเนี่ยมันมี skill หนึ่งนะครับที่เป็นการใบ้ใช่ไหมครับ skill สองเป็นการดึงนะครับก็คือจะสามารถสร้างระยะในการเล่นได้นะครับจะทำให้คู่ต่อสู้ต้องระแวงนะครับที่จะยืนอยู่นิ่งๆครับก็เลยเป็นฮีโร่ที่อันตรายนะครับ
ใช่ครับ
ถึงจะไม่ดึงก็ยังน่ากลัวครับตัวนี้
เห็นในทัวร์นาเมนต์เขาเอามาแข่งเยอะมากเลยครับ แก๊กแล้วก็จับคู่กับนาตาย่าคือน่ากลัวนะครับ
เหลืออีกสิบวินาที
สองตัวนี้ combo ด้วยกัน ก็ดูกันว่าอันอันจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับผม ฝีมือการดึงของเขา
ในหน้าที่นี้ต้องดึงให้โดนด้วยนะครับ โอเคครับ เราจะไปพบกับในแมตช์แข่งขันแมตช์นี้นะครับ ทีมไอ้ก็หล่อครับ ประทบประทับกับ กับทีม <laughs> ลิดกนุยนะครับ
ลิดกนุยครับ ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ลิดกนุย
คนในทีมนี้ก็ชอบเหมือนกันนะครับ ชอบเรื่องนี้เหมือนกันครับลิดกนุยครับ
ใช่ครับ สำหรับคนที่แปลออกก็นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ดูชื่อทีมดูชื่อฮีโร่ก็รู้ครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ดูชื่อผู้เล่นก็ได้เลยครับ ฝั่งของลิดกนุยนี้ผู้เล่นชื่ออาจจะออกสิบแปดบวกนิดนึง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ส่วนฝั่งไอ้ก็หล่อนี้ก็บอกได้เลยว่าชอบกินก็ต่ำนะครับ
มีทั้งตำไทยตำป่านะครับผม เดี๋ยวจะตำแตงนะครับ
ใช่ครับ ต้องมีแล้วครับตำปูปลาร้าตำตำแตง
อันอันพิจิตรดึง โอ้โหวืดไปครับ มาอยู่ที่เลนกลางนะครับ ตอนนี้ โอ้โห อันอันพิจิตรดึง
อืม
โดนกบครับ
อืมเป็นการลองเชิงครับลองโดนฮุบนะครับเมื่อกี้อืมข้างบนเสียซูก้าครับเกือบจะเสียชีวิตไปครับโดนอาเรนฟันนะครับต้องบอกว่ามีดดาบสองคมเอาละครับตอนนี้จังหวะศึกของโรมครับนาชาปล่อย skill หนึ่งไปไม่โดนนะครับเขาไปพลิกรวบครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหเก็บ kill ไม่ได้ด้วยอาเรนครับฟันไปหนึ่งที อ๋ออานาชายาปล่อย skill โดนไปโดนเวทพับแรกกันไปครับตอนนี้
ต้องบอกว่าจังหวะเมื่อกี้กล้าเล่นมากๆเลยนะครับ สำหรับกบ
อือหือทำเขาทำดีมากครับเขากล้าเล่นมากนะครับเข้าไป รวบได้ฟิกเข้าไปรวบเลยนะครับ
ถึงแม้จะเสียชีวิตตามไปก็แต่ว่าก็ คุ้มนะครับได้ first blood
ใช่ครับก็จะมีค่า first blood นะครับน่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบโกหรือเปล่าครับ
อ๋อ
หรือสองร้อยโกเลยครับจำไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่ครับมือใหม่
ตอนนี้ครับก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ยังเป็นการที่ยังเดินคุมโซนนะครับแล้วก็ยังเก็บ objective ของแต่ละคนนะครับ
ดูรูปเกมแล้ว คิดว่าฝั่งไหนครับจะได้เปรียบกว่า
โอ้โหโดนเนาะ ตอนนี้ครับโอ้โหซิวครับต้องเสียอันตีนะครับเพื่อออกมาแต่ไม่รอดนะครับโดน
โอ้โห
ฝั่งนาทายาฉีดเข้าไปครับนาทายาก็ไม่รอดเช่นกันครับอือหือ
แลกกันไปนะครับจังหวะนี้
ฝั่งหนึ่งเสียป่าฝั่งหนึ่งเสียเมจนะครับรวบจังหวะนี้ครับรวบโดนเข้าไปกลางอเลนเข้ามาเติมไว้โดนมูหลาดเข้ามาสับนะครับอือหืออเลนเก็บแก๊กไปครับ อืม
ลืมไปนะครับว่าจะพากย์เป็นชื่อคน มองไม่เห็นชื่อคนแล้วครับตอนนี้
ต้องขออภัยด้วยครับเดี๋ยว ลืมไปเลยว่าต้องพากย์เป็นชื่อคน
Dragon has been defeated.
อยากดู
อ๋อโอเค สาม สามเจอสองนะครับเลนล่าง อานะดึงโอ้โห
อึ๊บโอ้ ย
โดน
จังหวะนี้ไม่มีชีวิตสองให้แก้ไขนะครับเข้ามาครับที่ยังกับคิวของแก๊กเข้ามาคืนได้ครับ อือหือจังหวะนี้จังหวะนี้ครับ ตายไหมไม่ตายครับเอ้าไปเข้าไปรวบครับ เหมือนจะเอาชีวิตเข้าไปแลกเลยนะครับกับ โจ๊กเกอร์ครับ เล่นโดยอิโซเกะนะครับ เอวก็พิ้วมากเลยนะอิโซเกะครับตอนนี้ เมื่อกี้หนึ่งชีวิตเลือดน่าจะเหลือประมาณไม่ถึงสิบนะครับ ยังยื้อชีวิตเข้าไปได้ยังรอดแล้วก็เอาคิวมาได้ด้วยเหมือนกันนะ
กดแข็งนะครับ กด skill ปิดตัวครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
skill ป้องกันตัว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
สกอร์ตอนนี้ก็ไม่ได้ขาดมากนะครับเป็นหกต่อห้านะครับแล้วก็ รวมทั้งเงินก็ไม่ได้ขาดเช่นกันครับ
อื้อหือ อิโซเกครับ เก็บ เลียเม็ดไปนะครับ เลียเม็ด จุดๆๆนะครับ
อืม
เลียเม็ดอะไรอะ เม็ดละมุด มีคนว้าวลงมาครับ แต่ cancel ไปนะครับ ไม่ลงดีกว่านะครับ ไม่ทันแล้ว เป็นตำป่านะครับ เกือบจะลงมา
เอาครับจังหวะนี้ครับยูโดคิงครับ
เฮ้ย
พยายามจะกันป้อมโอเคครับ
พี่โอติดตามว่ะ อันอันครับ มาอยู่ในพุ่มนะครับ
โอ้โหโดนปาดเข้าไปครับตอนนี้ครับ
ดึง เพื่อนจะมาทันหรือเปล่า
นี่ครับ โอ้โหแก๊กจะรอดไหมยังรอดอยู่นะครับดูดสองดูดสาม
โอ้โหสวยมากเลยครับเมื่อกี้
โอ้โหโดนมูลาปาดโอ้โห
จังหวะรีเฟก
double kill ไปนะครับแล้วก็นาทายาครับเก็บของทาง คิกซี่ กบเข้าไปครับโดนมูลาดป่าตายไปหนึ่งครับโอ้โห
ตายสี่เลยนะครับ จังหวะเมื่อกี้ ต้องบอกว่าแก๊กเนี่ยทำดีมากๆเลยครับเมื่อกี้ จากจะตายแต่กลับมาดูดให้เพื่อนนะครับ ทำ damage ได้ ดีมากๆเลยนะครับ
ต้องบอกว่ามูฝั่งมูลาดนะครับพี่เอาเก่งไหมนะครับก็จ่าย damage ได้แบบต่อเนื่องมากครับเมื่อกี้ ทำให้เพื่อนๆยังเข้ามาเติม damage พร้อมกันได้หมดนะครับแล้วก็เอาชีวิตของฝั่ง ไอ้ก็หล่อไปพร้อมๆกันทั้งหมดเลยครับเมื่อกี้ หืม เกิดขึ้นเร็วมากครับ โอ้โห แพนด้าตัวนี้ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
เล่นโดย ดีโดคิงนะครับ
ตบหมดเลยนะครับ
กบมารวบแล้วจังหวะนี้ อื้อหือ แต่ว่าไม่ ไม่มีเพื่อนมาต่อนะครับ เป็นซิลนะครับ โดดเข้าไป อันติแต่โดนสวน อื้อหือ ได้อีโกเกมาครับ หนึ่งศพ มีการแจ้งผลเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับ อืม โอเคครับ เดี๋ยวแอดมินไปอัปเดตสกอร์ให้นะครับ
<laughs>
อ๋อ มาดูสกอร์ kill คือ ฝั่งลิกกานุยนำไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับตอนนี้
รวมทั้งเงินด้วยนะครับประมาณ สามถึงสี่พัน โกเลยนะครับ
ใช่ครับ เออ แย่แล้วนะครับ ถ้า ไอ้กระหล่อยังไม่ทำอะไรสักอย่าง ก็จะโดน snowball อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
นี่เอาครับซิลไปเก็บคิว
อือหือ
ของฝั่งมูหลาดมาได้ครับน่าจะเป็นการ solo queue นะครับ
สุดใจนะครับผู้เล่นคนนี้ รู้สึก
อันตรายครับเนี่ย
รู้สึกจะเปลี่ยนตำแหน่งจากโรมมิ่งมาหรือเปล่าครับ
การลองแผนหรือเปล่าโอ้โหจังหวะนี้ครับ กิกซี่ครับจะเก็บคิวนาตยาไปได้นะครับโอ้โหจังหวะนี้ยูโรคีมาเก็บ ของกิกซี่คืนไปครับโดนรวบไปสองครับแพนด้าตายครับข้างล่างไฮยาเตะยังสามารถเก็บคิวอยู่ตอนนี้อาเรนยังค้ำไว้ครับโอ้โหโดนแก๊กเก็บคิวไป
A red team tower has been destroyed.
อื ม เริ่มจะมีการเคาน์เตอร์กันมาแล้วนะครับฝั่งของไอ้ก็หล่อก็สามารถเก็บคิวได้เหมือนกันนะครับ
กบหายตัวครับอืม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาจังหวะนี้โดนเข้าไปครับโอ้โหโจ๊กเกอร์ยังเก็บคิวไปได้
เอา
อืม
เหมือนจะไปทำเขานะครับแต่โดนเขา สวนคืนมาเสียชีวิตเลยนะครับ
เหมือนพยายามจะทำอะไรบางอย่างครับ
เลียเม็ดนะครับตอนนี้มาเคลียร์เว็บบน จังหวะ ลิกกนุยครับมา
นี่มีปัญหาครับ
เก็บ Dark Slayer ไปได้นะครับตัวนี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปล่อยกลางทันทีเลยครับ
โอ้โหแก๊กดูดครับ
ใช้จินตนาการดูดเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โห
โอ้โหรวบสามครับโอ้โหยังจะเตะกดเข้าไปอันตีจังหวะนี้ซิวเก็บคิวของโจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์ไปได้ครับ ไอชีวิตมูหลาดเข้ามาปาดตายไปนะครับกบ
เอ้า
อือ ได้กิกซี่ไปด้วยครับ ฝั่งนี้ เหมือนกับ หายาเตะจะเริ่มฉายแสงครับ แต่ทาง ของฝั่งมิดกระหนุยก็ยังทำเวฟนะครับ ได้เปรียบกว่าอีกเยอะเลยครับตอนนี้
เหมือนทางด้านป้อมฝั่งลิกานุยจะได้เปรียบกว่ามากเลยนะครับ ดันดันป้อมเก่งกว่านะครับ ด้วยความที่เป็น ฮีโร่ที่มี mobility mobility สูงนะครับเหมือนอย่างหมีแพนด้านะครับ เคลื่อนไหวร่างกายได้รวดเร็วนั่นเอง
แล้วก็ไม่ใช้มานาด้วยครับ
ใช่ครับ ทำให้การแยกดันของเขาคือพลิ้วไหวมากเลยนะครับ
เหมือนฝั่งของฝั่งลิกานุยนี่จะได้เปรียบเยอะนะครับทั้ง score kill ทั้งป้อมแล้วก็เงินนะครับแต่ว่าเขายังพยายามที่จะไม่เร่งเกมมากเกินไปนะครับพยายามค่อยๆเล่น พยายามจะค่อยๆเอา object แล้วก็คอยบีบเอาป้อมเรื่อยๆครับเอาครับจังหวะนี้ครับแพนด้าเข้ามา พยายามจะเข้ามาเช็คนะครับกบครับก็แต่ไม่เป็นไรครับยังเสียเลือดไปแค่ครึ่งหนึ่งครับ ต้องทำให้ฝั่งลิกานุยครับทิ้ง ดราก้อนครับ มังกรตัวใหญ่ครับไปครับ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับ เขาจะไปเอาป้อมแทนแล้วนะครับตอนนี้ ดูทรง
พยายามเดินเข้ามาฝั่งบัฟฟ้าของ
ฮายาเตะ ฮายาเตะโดนปิดแล้วหรือเปล่าครับ
อายาเตะครับเสียฟิกออกมาครับ
เอ้า ดิวโดดเข้าไปครับ
เอาจังหวะนี้
ผิดพลาดหรือเปล่าเอ่ย
เสียไปถึงสองครับ หืมฝั่งคิกซี่แล้วก็ ฝั่งซิวครับเสียคิวไปนะครับ
น่าจะเป็นความผิดพลาดนะครับ โดดเข้าไปเมื่อกี้เพื่อนไม่เข้านะครับ คลิปของฝั่งลิกานุยดันสูงมากเลยครับ เลือดเหลือนิดเดียวครับ แพนด้า ไอ้กะหล่อต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าการเงิน ถูกทิ้งห่างค่อนข้างมากเลยนะครับ
ครับตอนนี้ก็มาดูนะครับการการเงินของแต่ละฮีโร่นะครับแล้วก็การออกของนะครับ สกอร์แต่ละคนก็ ดูเหมือนว่า ฝั่งของลิดกนุยครับก็จะมีมูหลาดแล้วก็ โจ๊กเกอร์ครับที่เก็บคิวไว้เยอะๆเลยนะครับเมื่อกี้
ค่อนข้างเล่นได้โดดเด่นนะครับ
ครับเก็บ Dark Slayer ไม่มีปัญหาครับ
ได้มังกรได้ dark แทบทุกตัวเลยนะครับ ลิกานุย
อืม
ทำให้การเงินยิ่งห่างไปใหญ่โอ้โห
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฮายาเตะครับ
เตะหายเร็วมากครับ
จับคนช้าครับ
มองไม่ทันเลยนะเมื่อกี้พากไม่ทันครับ เอาครับปล่อย Dark Slayer ข้างบนครับ
อ่าเลนบนเป็น
แล้วก็ ออตรงกลางนะครับ
เอาดึงอีกแล้ว
หลานซับเข้าไปดึงโดนนะครับจังหวะนี้ดึงโดนกบครับ ดึงโดนตัวแทงของฝั่งเขาครับคิกซี่เข้ามาพยายามจะเทรดให้คืนนะครับ กบดูดครับดูดโดนฟิกเข้ามาดูดซ้ำครับโอ้โหแต่เพื่อนถอยออกไปข้างหลังครับไปดูครับ อืม อ๋อเป็นได้เก็บ อาเลนไปได้ครับมันไม่ได้มียากอะไรครับติดเคียวไปนิดนึง
อืม แย่แล้วครับจังหวะนี้
อืมเสียไปสองเสียไปสามผู้เล่นนะครับ แต่ฝั่งของลิกนุยนี่เสียไปแค่หนึ่งนะครับ น่าจะเสียฝั่งของ เอ่ออิโซเกไปนะครับโจ๊กเกอร์
โอเคครับ
A blue team tower has been destroyed.
แต่ดูเหมือนฝั่งลิกานุยจะไม่บุกต่อนะครับ ไม่ถอย
มันจะ พยายามเล่นรวมให้เล่นครบห้าคนนะครับน่าจะไม่ให้ผีผังที่จะเล่นให้มากเกินไปครับไม่ได้รีบที่จะต้องทำป้อมนะครับ
ค่อนข้างรัดกุมนะครับใน แมตช์นี้ ตอนนี้ไอ้ก็รอโดน
ดึงมาอีกแล้วครับโอ้โห นาทายาฉีดครับเหมือนจะเป็น combo ของเขานะครับ
แก๊กตัวนี้คือ ทำไมดึงแม่นจังเลยครับ
โปหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ย
นี่เป็น combo ของเขาเลยนะครับแกกับนาทายาเนี่ยครับดึงโดนแล้วฉีดดึงโดนแล้วฉีดครับ
ดึงแบบนี้
แต่
ฝั่งตรงข้ามอาจจะร้องได้นะครับเนี่ย
ฝั่งของ ผู้เล่นที่เล่นกบก็ เล่นตามตำแหน่งของเขาครับถูกต้องแล้วครับเพราะว่าเขาต้องเป็นพยายามที่จะเดินเช็คพุ่มเช็คป่าให้เพื่อนนะครับ แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะแก๊กดึงแม่นเหมือนกันครับ
ต้องเอวพิวๆนะครับ
ใช่ครับ เล่นกบนี้ก็ชื่อตำไทยครับจังหวะนี้ซิวโดนเก็บคิวไปอีกแล้วครับอาเลนพยายามจะเข้าไปตีให้คืนครับก็ไม่ได้เหมือนกันครับโดนยูโดคิงโจ๊กเกอร์ครับ โทษทีนะครับเป็นอิโซเกนะครับเก็บคิวมาได้ครับ
บาแหลกกลางแตกเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอ๊ะหรือแตกตั้งนานแล้ว คนพากย์ไม่ทันได้สังเกต
โอเคครับจังหวะนี้เหมือนจะมี การโซนดักข้างบนแล้วนะครับเหมือนจะรอให้ dark เกิดแล้วรอไป trade ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
ทำ wave บนครับ ข้างล่างครับมีดักพุ่มรอแล้ว มันจะรู้แล้วครับว่าต้องมีอะไรตรงนี้
นาทีที่สิบห้าครับก๊อตเกิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย
อืม
โอ้แต่แพนด้าไปทำอะไรมาครับเลือดเหลือครึ่งเดียว รวบมูลาดไม่ได้นะครับมูลาดกด skill สองไปนะครับหลบการรวบได้ เป็นแพนด้าครับเก็บ kill อ่าตำตำไทยไปนะครับ ตำไทยกบ
ตำไทยนี้เขาพยายามจะ trade ให้ตลอดเลยนะครับ พยายามจะเอาตัวเองเข้ามารับให้นะครับเพราะตัวเองเล่นเป็นโลมให้นะครับ
ได้ God Slayer ไปโดยไม่ยากยากเย็นนะ เลยนะครับ สกอร์การ kill คือห่างกันเท่าตัวเลยนะครับเนี่ย
นี่ครับก็ สกอร์นี้ไม่ได้บอกว่าจะต้องชนะแน่นอนนะครับก็เกมนี้วัดกันที่ป้อมนะครับ
ใช่ครับผม ก็มาดูกันไปนะครับ
อาจจะ อาจจะเป็นไฟเดียวหรือเปล่าครับที่จะสามารถพลิกเกมให้กลับไปเป็นเกมที่เก็บแต้มได้ของไอ้ก็หล่อครับหรือว่าฝั่งลิกนุยจะสามารถเก็บ ไม่ยากนะครับเพราะมี buff ของ Dark Slayer ครับ อาจจะทำให้เล่นง่ายโดยจนแบบสามารถจบคิวได้แล้วก็ได้แต้มนี้มานะครับ ดึงมาอีกแล้วครับจังหวะนี้
แล้ว
ก็มี โอ้โหไม่สามารถต้านทาน damage ไหวแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับเมื่อกี้
กบจะโดนบ่อยมากเลยครับเมื่อกี้
โอ้ยเตะเก็บมาให้ครับดิวโดคิงโดนเก็บคิวไปจังหวะข้างหลังโดนอาเรนเข้าไปพยายามจะทำให้นะครับฟันอยู่ครับติดคิวไปแต่ก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ ที่พยายามยกไม่โดนครับ โอ้โหนะอายาเตะจ่าย damage ไม่ไหวครับจะตายครับเกิด ติดเกิดขึ้นมาครับแต่ก็ ไม่รู้จะทนไหวหรือเปล่าดึงเข้าไปครับคิกซี่ครับโอ้โห
Blue team tower has been destroyed.
ดูครับไม่ ไม่กลัวอะไรแล้วครับจังหวะนี้เก็บชัยชนะแรกไปได้ครับโดยลิกนุยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทีมลิกานุย
เออเออ